วันนี้วันที่ 21 เป็นวันศีลแรกของพรรษา ก็เป็น ที่คุ้นเคยกันนั่นแหละ ก็พา ทำอย่างนั้นแหละที่จริง ตลอดทั้งปีทั้งชาติก็ไม่ได้ว่าหรอก นี่ก็พอเป็น วิธีการแนวทาง แต่ศีลจริงๆแล้วไม่ได้จำเป็นเรื่องพวกนี้พิธีกรรมทั้งนั้นล่ะ ศาสนพิธี ศาสนธรรมจริงๆก็คือเจตนา ไม่ว่ากบว่าเขียดอยู่ในรู2 เดือน 3 เดือน ว่ากบจำศีลมันก็ไม่ได้เป็นศีลเป็นธรรมอะไรหรอกนั่น ว่ากบจำศีลมันก็ได้ไม่จำศีลเพราะมันกลัวตายมันก็ไม่ออกมาหาอยู่หากินก็เลยธรรมชาติเลยพา หลบหลบลี้ๆไปตาม อัตภาพถากรรมของเขานั่นแหละ แต่พวกเราไปตั้งชื่อว่ากบจำศีลหมีจำศีลกบจำศีลที่แท้มันลำบากมันอัตคัดมันจำเป็น ศีลจริงๆคือเจตนา เจตนาหั่งภิกขเวสีลังวทามิ นั่นทำอย่างหยาบก็คือศีลนั่นแหละ ศีลมันเปรียบเสมือนรั้วกั้นความคึกคะนองทางกายทางวาจา ปิดกั้นทางกายทางวาจานี่ไม่ให้คึกคะนองโลดโผนจนทะยานเกินความพอเหมาะพอดีสำหรับมนุษย์มนา โดยเฉพาะมนุษย์อย่างเราที่ปฏิญาณตนว่าเป็น พุทธบริษัท อ้างถึงพระรัตนตรัย พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิและพระรัตนตรัยท่าน ปลูกฝังเรื่องอะไรก็เรื่อง รู้จักข้องดเว้นนั่นแหละ ศีล 5 ศีล 8 ศีลอุโบสถศีล 10 ศีล 227ก็เป็นข้องดเว้นแต่ละประเภท แต่เราต้องการความละเอียดก็ดักทีเข้าทีเข้า แต่เราทำพอหยาบๆก็ดักพอห่างๆอย่างศีล 5เช่นนี้ แต่ก็เป็นพื้นฐานบาทฐานเป็นคุณสมบัติของ มนุษย์สมบัตินั่นแหละคือศีล 5หรือข้อใดข้อหนึ่งให้สมบูรณ์ พอบกพร่องก็เป็นไงล่ะ มีบาปกรรมได้จากความฆ่าสัตว์ ก็ทำให้ อายุสั้น3 วันดี 4 วันไข้นะเป็นผลมาจาก การเบียดเบียนสัตว์แต่การฆ่าสัตว์นั้นตกนรกหมกไหม้ไปแล้ว ผลเศษของกรรมมาก็ กระรุ่งกระริ่งไม่สมบูรณ์ พิกลพิการบ้าใบ้เสียสติสตังไปก็มีแล้วแต่การทุศีลแต่ละอย่างแต่ละข้อ ไม่มีใครเป็นคนที่ คอยจัดสรรชี้นำกรรมหากตกแต่งเอง ถ้ามีคณะกรรมการกลางคอยบริหารจัดการเรื่องกรรมของสัตว์แล้ว ก็คงมีบ้างนะที่จะมีอคติ แต่นี่กรรมไม่มีอคติเป็นไปตามคติจริงๆสมเหตุสมผลตามเหตุตามผล จะมาบ่นเพ้อละเมอเพ้อพกอนาทรร้อนใจว่าเจ้าของทำไมต้องมาโดนเฉพาะ ครอบครัวเราทำไมต้องมาโดนเฉพาะเรา มันต้องเป็นอย่างนั้นล่ะความจริงมันลงตัวที่สุดก็คือกรรมและผลของกรรม เพียงแต่เราไม่รู้ที่ไปที่มาไม่ทราบและก็ไม่ชอบ ถ้ากรรมไม่ดีมาให้ผล ถ้าฝ่ายกรรมดีมาให้ผลแล้วก็ลืมเป็นลืมตายลืมเนื้อลืมตัว เพลิดเพลินมัวเมาใน สิ่งที่มาตอบสนองให้ ก็เข้าใจว่าเจ้าของเป็นผู้วิเศษศักดิ์สิทธิ์ไปซะอีกที่แท้เป็นผลแห่งกรรม ผลแห่งกรรมที่สั่งสมมากระทำมาแล้วทำให้ ได้รับ ผลที่ดีหรือผลที่ไม่ดีแล้วแต่กระทำมาเรียกว่ากุศลกรรมอกุศลกรรม ปานาทินากรรมเมมุสาสุราให้ของงดเว้นที่ว่าเจตนางดเว้นในการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ล่วงประเวณีกรรมพูดปลดมดเท็จดื่มสุรายาเมา ของมึนเมาทั้งหลายไปย้อมจิตย้อมใจทำจิตใจให้ไขว้เขวจากหลักที่ควรจะเป็นของความว่ามนุษย์ พวกเราเป็นคนมีคุณสมบัติอย่างนึงก็คือมนุษยสมบัติจะต้องมีปกติมีความสงบ เสงี่ยมเจียมเนื้อเจียมตัวตามสภาพของเขาว่ามนุษย์ ยิ่งกว่านั้นเพศวัยฐานะตามสภาพของเจ้าของควรมี เครื่องบ่งชี้ว่าเป็น ลูกชาวพุทธหลานชาวพุทธอยู่บ้าง ไม่เช่นนั้นมันก็เหมือน สัตว์เดรัจฉานทั่วๆไป สัตว์เดรัจฉานบางเหล่าบางตระกูลบางประเภทก็ยังดูดีโดยซ้ำไปบางครั้งบางคราวก็ยังมีฤดูกาลผิดมนุษย์มนานี่ไม่มีฤดูกาล บ้าได้ที่แล้วก็ปั้นไปตลอด ลืมเนื้อลืมตัวลืมเป็นลืมตายลืมกระทั่งว่าเจ้าของเป็นอะไร นั่นแหละท่านถึงว่ากลับมาสู่ความ สำนึกสำเนียกว่าเจ้าของเป็นอะไร ต้อง ยกเจ้าของขึ้นมา ใคร่ครวญไตร่ตรองดูว่า วันคืนที่อยู่ทุกวันนี้วันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ เรามีแต่ความประมาทเพลิดเพลินมัวเมา ทำขนาดทำความดีนะท่านยังพระโพธิสัตว์ท่านยังอุทานขึ้นว่าท่านเมาท่านประมาท อย่างเช่นสุวรรณสามท่าน พูดขึ้นมาตอน ถูกลูกศรของกบิลยักษ์ เราผู้อันประมาทครอบงำอยู่ โดนลูกศรถูกลูกศรของเขาแล้ว ท่านพูดขึ้นมาคำแรกก็คือรู้ตัวว่าเจ้าของยังประมาทอยู่ เราผู้มีความประมาทครอบงำอยู่โดนลูกศรเขาแล้วนะ ท่านรู้ตัวตลอดว่าเจ้าของประมาทขนาด ทำคุณงามความดีกับ บุพการีพ่อแม่ผู้ตาบอด ดาบทตาปาสินีดาตาบอด พ่อแม่ตาบอดท่านเลี้ยงดูพ่อแม่ ถ้าเราจะ นึกระลึกถึงภาพที่ จิตรกรรมเขาเขียนเป็นภาพ ก็เห็นชายหนุ่มคนหนึ่งหาบ ฤาษีพ่อแม่นั่นแหละคนละข้างใช้กระเชอหาบ ตะข้าหาบสาแหลกหาบ หาบไปไหนไปไหนพาไปนั่นไปนี่ อยู่อาสมก็ทำแนวทางช่องทางให้พอได้บริหารพอได้ออกกำลังไปนั้นไปนี้นั่น จากนั้นท่านก็ทำหน้าที่ บุตร ไม่มีข้อบกพร่อง ตอนเสวยพระชาติเป็นสุวรรณสาม มาสร้างบารมียิ่งโดยเมตตาบารมี ไม่มีใครจะยิ่งกว่าพระองค์ท่านทำความดีได้สารพัดจะทำ ต่างก็มีประจักษ์พยานสักขีพยานหลายตนถ้าแม้กระทั่งเทวดาก็ยังมา เป็นพยาน นั่นแหละลักษณะวัด พระองค์ท่าน อุทานขึ้นตอนเป็นพระโพธิสัตว์ชาตินั้นก็อุทานขึ้นตอนถูกลูกศร ก็ยิงสุ่มสี่สุ่มห้าสเปสปะไม่นั้นล่ะ พระราชาชื่อกบิลยักษ์หา เป็นเครื่องเล่นของเล่นไปอย่างนั้นล่ะออกป่าเขาลำเนาไพรไปล่าสัตว์ ในขณะที่โดนลูกศรน่ะท่านอุทานขึ้นคำนี้เลยล่ะเราผู้อันมีความประมาทครอบงำอยู่ท่านว่านั้น พวกเราน่ะมันยังไงล่ะครับนี่ ไม่ สนใจหรอก ขอให้ได้ขอให้มีขอให้เป็น เรื่อง ประมาทหรือไม่ประมาทมันอยู่ไกลเกินเอื้อมอยู่ไกลเกินความคิดไกลเกินกว่าที่เราจะเอามาครุ่นคิดเพราะไม่เคยฝึก นั่นแหละพอได้รับผลรสชาติเผ็ดร้อนมาจากการกระทำของกรรมกรรมมันมาให้ผลก็คือกรรม มาตรัสร้อนบั่นทอนชีวิต สามวันดีสี่วันไข้เจ็บหัวปวดตัวร้อนหรือเป็นไข้ได้ป่วยอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็มา ทุกข์ระทมขมขื่น ปรักปรำเจ้าของว่าถูกกระทำคนนั้นทำไมไม่เป็นคนนี้ทำไมไม่เป็นทำไรมีแต่เรา ก็มันมาเศษกรรมเศษวิบากเศษกรรมมาเป็นวิบากต้องได้มาเสวยผล ความไม่สมประกอบเวลานี้ก็เพราะ ความไม่สำรวมไว้ใน ชาติปางก่อน นั่นเรียกว่ากลับไปแก้ก็ไม่ได้ เพราะ เป็นผลละเป็นวิบากเป็นผลเรียบร้อยแล้วจะกลับย้อนรอยกลับไปแก้บุพกรรมนั้นไม่มีทางเป็นไปได้ ผ่านแล้วผ่านเลย แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือทำปัจจุบันหรืออนาคตก็ไม่มีทางแก้เพราะยังมาไม่ถึง จะแก้ได้ก็แก้ที่ปัจจุบัน อตีตังนามกมยะนปฏิกังขีอนาคตังยะติตังหินาตังอัปปตัญจะอนาคตัง ปัจจุปนังโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิทามรุหโรเยมารุบรุหเยอาเชวกิจมาตปังโกชญามพระนังสเว นั่นน่ะใน พระพุทธวจนะคาถาที่พระองค์ท่านมาตรัส มีแต่ความประมาทเพลิดเพลินมัวเมา อดีตก็ล่วงไปแล้วอนาคตก็ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันนั้นมีสาระที่จะแก้ได้ ทำปัจจุบันให้ดีเพื่ออนาคต ที่สดใสงดงาม ทำปัจจุบันนี่แหละเพื่ออนาคตที่จะ เข้ามาประสบพบเห็น เจอแต่สิ่งที่ดีงาม จะมัววุ่นวายกับอดีตก็ผ่านมาแล้วอนาคตก็ยังมาไม่ถึงไม่ต้องไปสำคัญไม่ต้องไปวุ่นวายกับมันตัวที่ ปรับได้แก้ได้ ดูแลได้ก็คือปัจจุบัน ปัจจุปันนังจโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังไม่ต้องไปอนาทรร้อนใจเรื่องที่ แล้วเราผ่านมาเพราะมันไม่มีอยู่ในวิสัยที่จะแก้ นั่นที่ว่า จากนั้นก็ตรัสเรื่อง กิจที่ควรกระทำ อาเชวกิจมาตปังโกชญามรณังสเว กิจน้อยการใหญ่ที่ควรกระทำให้แล้วเสร็จในวันนี้ก็ควรทำให้เสร็จ อย่าไปชะล่าใจว่า ผลัดวันประกันพรุ่งว่าวันนั้นก่อนวันนี้ก่อนเพราะไม่มีใครที่จะล่วงรู้ว่า มรณะภัยก็คือพญามัจจุราชครอบงำเราอยู่ทุกขณะ ไม่รู้ว่าพญามัจจุราชจะ ย่ำยีกรีธามา ประหารชีวิตของเราเมื่อไหร่ พวกเรานะถ้าพญามัจจุราชเข้ามาถึงไม่มีทางต่อต้านได้เพราะพญามัจจุราชเป็นผู้มีกำลังกล้าเท่าไหร่ มหาเสนามัจจุรา เสนาน้อยใหญ่ของพญามัจจุราชห้อมล้อมตีท่อน ไว้สมดทุกทิศทุกทาง ถ้าเรียกว่าความตาย เวลาความตายจะมาถึงเนี่ยไม่มีใครหนีรอด ถ้ามีโอกาสหนีรอดบ้างก็คงมีบ้างเนี่ยเล็ดลอดคนตั้ง ค้างโลกเนี่ยเป็นทีละ 7-8 พันล้านคน เงื้อมือพญามัจจุราชตามไม่ถึงมันต้องมีหลุดรอดมาบ้างสิ ถ้ามีได้แต่นี้มันมีไม่ได้เพราะอะไรเพราะพญามัจจุราชไม่ปล่อย ความตายนั้นเปรียบเสมือนภูเขาหินกลิ้งมาบดสัตว์ทั้งสี่ทิศ เหนือใต้ออกตกกลิ้งไปทางเหนือก็เจอกลิ้งมาก็ลบไปทางใต้ก็เจอกลิ้งมาลบไปทางตะวัน ออกก็เจอมาเจอไปทางทิศตะวันตกก็เจอมาไปทิศไหนเจอแต่ภูเขาหิน ภูเขาหินบดกลิ้งมาทับสรรพสัตว์ให้ ดับสูญให้สูญสิ้นไป ให้ถึงคราว สิ้นชีพถึงคราวตาย ไม่มีมนุษย์หรือสัตว์ตัวไหนรอดพ้นจากบ่วงแห่งมารรอดพ้นจากความตายคือพญามัจจุราช อย่างไรเสียก็ตาย ถ้าไม่มีการ เป็นตามปกติอย่างนั้นก็เล็ดรอดมาบ้างสิ ผ่านมาเป็นโลกมานี่ไม่รู้กี่แสนกี่ล้านปีแล้วไม่เห็นสัตว์โลกค้างโลกพอที่จะ มีข้อยกเว้นบ้าง บางครั้งบางคราวอาจจะมีบ้างอย่างนั้นมีไหมล่ะไม่มี จะกี่ครั้งกี่คราวก็ไม่มีเพราะอะไรเพราะชาติชราพยาธิมรณะเป็นสายทางมาจากความ ตีตราไว้แล้วเกิดขึ้นมาแล้วก็แก่เจ็บแล้วก็ตาย ก็มีแค่นั้น แล้วก็กลับมาเกิดอีก สับสนปนเปกันอยู่ในเหมือนไต ขอบด้งนั่นแหละถ้าเป็นมด มดตายขอบด้งไม่สำคัญผิดคิดว่าเจ้าของไม่เคยมาเหยียบย่ำที่เก่านะที่เดิมนั่นแหละ กี่รอบกี่รอบก็เจอขอบกระด้งที่เก่าแต่สำคัญผิดคิดว่าไม่เคยมา ก็เลยเพลินมัวเมาอยู่กับการไต่ขอบด้งนั่นแหละ ถ้าตื่นขึ้นมา จากความ สลบสลายจากความประมาทเพลิดเพลินมัวเมาเราจะต้องมีความสำนึกได้ว่า น่าเอื่อมละอา น่าเอื่อมละอาน่า หนีจากทุกข์ ตุมเหหิกิจจังอาตปังอัคคาทารุตาโรตถาคตา กิจที่ควรกระทำก็ทำเองพระองค์ท่านก็ได้แค่แนะนำพร่ำสอน เพราะว่าแต่ละอย่างแต่ละอย่างได้แค่แสดงโอวาทได้แค่สอนไม่สามารถที่จะมาหยิบยื่นหรือทำแทนกัน กิจที่ควรกระทำกระทำด้วยตนเอง เสด็จมาพระองค์ท่านเสด็จมาโปรดก็ได้แค่ให้โอวาทแนะนำพร่ำสอนทุก วาระก็มีพร่ำสอนแต่คน ผู้สดับตรับฟังจะเอาหรือไม่เอานั่นเป็นเรื่องหนึ่ง ในลักษณะของ ศาสนธรรม จะยุคใดสมัยใดก็ไม่มี ขอยกเว้นในเรื่อง กรรมและผลของกรรม เป็นไปอย่างนั้นมาตลอดสายแต่สรรพสัตว์ทำไมถึง ไม่ตื่นทำไมถึงไม่กลัวเพราะไม่เห็น ไม่เห็นก็ยังไม่เชื่ออีก ก็เลยสำคัญผิดคิดว่า เจ้าของอยาก มีโอกาสหาอยู่ดีมีสุข หาความสุขจากโลกมนุษย์เนี่ยหาไปเถอะ มีแต่เปลื้องทุกข์บรรเทาทุกข์แก้ทุกข์ก็ยังแก้ไม่ได้เลย ทั่วร่างกายเวลานี้ ถ้าจะบ่นก็บ่นได้ตลอดเพราะมันอึดอัดขัดเคืองอยู่ตลอด ไม่สมประกอบ ตามวัยตามสภาพนั่นแหละ รู้สึกมันขัดขัดขัดเคืองเคืองอยู่ หลายจุดในร่างกายนี่ อยู่ปกตินั่นแหละไม่ได้ทำอะไรไม่ได้แบกไปหามอะไรนั่งอยู่เฉยๆก็ ขัดเคืองปวดร้าวอยู่ตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้าง นั่นก็เห็นได้ว่ามันพัฒนาการไปสู่ความสิ้นความเสื่อม มันแสดงออกทั้งความเสื่อมนั่นแหละถึงมีอาการอย่างนั้น แสดงออกถึงความ เจริญรุ่งเรืองสดใสงดงามมันก็ไม่เป็นอย่างนี้ แต่นี้มันอึดอัดขัดเคือง ไปจะมาจะเดินจะเหินมีแต่เรื่อง เจอปัญหาเจอปัญหามีแต่ปัญหาทำหมักหมมอยู่ภายในนี่แหละแต่จะ พอแก้หรือไม่แก้ก็จำเป็นกล้ำกลืนยอมรับยอมทนอย่างนั้นล่ะ เพราะมันไม่ เป็นอะไรมากแต่พอรำคาญนะธรรมดาธรรมดาอยู่กับมัน ถ้าหนักกว่านั้นคราวนี้ ถึงคราวสมัยที่จะเอาเป็นเอาตายกับมันมาอีกละมาอีกประเภทหนึ่ง คือไม่ลดหย่อนผ่อนผันให้ สัตว์หรือบุคคลหน้าไหนทั้งนั้น ไม่มีข้อยกเว้นเว้นแต่ลูกท่านหลานเธอก็ไม่มี เว้นแต่นักบวชหรือแต่นักฆราวาสหรือแต่ชายแต่หญิงไม่มีทั้งนั้นล่ะ สัพเพสัตตา มรันติจะมริงสุจะมริสเรตาเทวะหังมริสมินัตถิเมเอทัสสังสโย สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ท่านว่าที่ ตายไปแล้วก็ดี ที่กำลังตายอยู่เดี๋ยวนี้ก็ดีที่จะตายต่อไปก็ดี แม้แต่เราเองก็จะเป็นอย่างนั้น แม้แต่ตัวของเราเองก็จะเป็นอย่างนั้นก็คือตายนั่นแหละ นัตถิเมทสังสโยความสงสัยในเรื่องของการเป็นการตายนี้ไม่มีแก่เราท่านว่า นั่นแหละเวลาไป งาน ฌาปนกิจศพ คาถาสุดท้ายที่ ได้ยินจากปากพระเจ้าพระสงฆ์ก็คือคำนี้แหละ นัตถิเมเอตสังสโย ท่านเตือนแล้วเตือนเล่าอนิจจาวัฏสังขาราอุปทวยธรรมิโนอุปชิตวานิรุชันติเตสังวูปสโมสโค สังขารทั้งหลายนี้ไม่มีความเที่ยงแท้แน่นอนอะไรมันมีแต่ความสิ้นความเสื่อมเป็นธรรมดาธรรมดา เกิดขึ้นตั้งอยู่ชั่วคราวแล้วก็ดับไป ไม่มีสาระอะไรหรอก สาระจริงๆก็คือท่านพยายามผลักดันขับกล่อมกล่อมเกลาขัดเกลาผลักดันให้พวกเรารู้จักคิด รู้จักคิดตรึกตรองรู้จักบำเพ็ญเพื่ออะไรนะ เพื่อหาความ รู้ความฉลาดให้เจ้าของนั่นแหละ ให้รู้เรื่องความเป็นจริงของสัตว์สังขาร สัพเพสัตตามรันติจะสัพเพสัตตา ก่อนที่จะถึงวาระนั้น ก่อนที่จะถึงเข้าทางตัน เข้าตาจนก็คือตาย ก่อนจะตายนั่นแหละท่านให้ผลักดันขับกล่อมเจ้าของ โดยความรู้ว่าอนิจจังวัฏสังขารา อุปัชชิตวานิรุชันติ ท่านให้หลบเข้าไปสู่วิโมกขธรรม อุปชิตวานิรุชันติเตสังวูปะสโมสุโข ความระงับดับซึ่งเสียสังขารนั่นแหละ ดับเสียงเครื่องปรุงจิตปรุงใจมันมาปรุงจิตปรุงใจปรุงแต่งจิตใจของเรานั่นแหละ ก็คือธรรมชาติที่มาปรุงใจเรานั่นแหละท่านให้ระงับยับยั้งตัวนั้น เพราะอะไรเพราะมันเป็นธรรมชาติที่มันขับเคลื่อนมาอย่างนั้นเป็นธรรมชาติ ก็เรื่องของ วัฏจักรเป็นอย่างนั้นแต่เราผู้จะหนีออกจากวัฏจักรก็ต้องมาพิจารณาเรื่องอารมณ์ของวัฏจักร มันเป็นของมันอย่างนั้นเราก็มาหลงซะ หลงแล้วก็ไม่พอใจไม่ถูกใจแล้วก็การพอใจไม่พอใจนั่นเป็นการสร้างกรรมแล้วคือสร้างเหตุ ก็เลยพรุงพรังพัวพันเขา มาสวยผลให้ผลอีกละไม่สิ้นสุดยุติสักที นั่นแหละสิ่งที่เราไปงานศพเราจะได้ยินคำพรรณนาพวกนี้ อนิจจาวัฏสังขาราอุปัฏฐวยธรรมิโนอุปชิตวานิรุชันติเตสังวูปะสโมสุโข ความเข้าไประงับดับเสียงซึ่งกองสังขารทั้งหลายนำมาซึ่งความสุขท่านไป ทั้งหลายก็คือทั้งหลายทั้งปวงนั่นแหละเราต้องเข้าไประงับยับยั้งตัดกระแสออกจากเราอย่าให้มีเราเข้าไปพัวพันกับสิ่งเหล่านั้น เพราะสิ่งเหล่านั้นจะทำการฌาปนกิจอยู่ต่อหน้าต่อตาแล้วไม่เผาก็ฝัง ส่วนเหล่านั้นไม่ได้อนาทรร้อนรนร้อน ตัวอะไรเลย นั่นเห็นไหมท่านเห็นในความเป็นจริงว่าพอตายแล้ว วิญญาณไปปราดแล้วไม่มีอะไรเลย กลับไปสู่ความเป็นธาตุเราฉันใดเขาฉันนั้นเขาฉันใดเราฉันนั้น งั้นสรรพสิ่งเป็นอย่างไรก็จะเป็นกับเราเหมือนกับเราที่เป็น แต่เวลานี้มันประมาทเพลิดเพลินมัวเมาเมาใน ความเป็นอยู่ว่าไม่เป็นไรพอมีฐานะพอมี ปัจจัยเครื่องอาศัยพอให้เป็นไปอยู่ ก็เลยเพลิดเพลินมัวเมาติดกับความเมานั่นแหละ ลืมเป็นลืมตายเมาในภพในชาติกี่กัปกี่กัลป์ก็ไม่เคยสั่งสา นั่นไม่ใช่ว่าเจ้าเท่านั้นกับเท่านี้กันแล้วจะสั่งจะหมดไม่มีทาง เสริมเติมแต่งต่อยอดไปจนกระทั่งกลับมาวันที่เดิมเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเที่ยวก็ไม่สำคัญว่าเจ้าของย่ำ อยู่กับที่ เพลินเพลินมัวเมาเห็นไหมล่ะ มันทำให้เราเมาทำให้เราทุกข์ เราถึงว่ากลับมาสู่สัมมาปฏิบัติก็คือสัมมาทิฏฐิถึงสัมมาสมาธิ ที่ท่านเอามาพรรณนามาสอน ความเห็นตรงเห็นตามพลองคลองธรรมเห็นบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์เชื่อว่ามีบุญมีบาปเชื่อว่าเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดนั่นแหละที่ว่า สัมมาทิฏฐิ จากนั้นก็เป็นความดำริออกไปจาก ความก่อเวรก่อเข็ญเวรภัยกับสัตว์กับบุคคล ไม่ใช่ของดีการสร้างเวรสร้างภัยก่อเวรก่อภัยมิแต่เรียนเมียนแต่ภัย ตัดภพตัดชาติตัดที่กิริยาการที่มันกระเพื่อมไปหาเวรหากรรมนั้น ให้รู้เท่าทันเรื่องนั้นรู้เท่าทันเรื่องนี้แล้วก็ไม่ จับจองป่าช้า แต่ปรุงแต่งปรุงใจไปตามเรื่องมันก็เหมือนกับจับจองป่าช้านั่นแหละยังให้เสียก็เกิดยังไรเสียก็ตาย ไปไม่พ้นเกิดไปไม่พ้นตายก็เลยไม่หาข้อยุติไม่ได้สักที ไม่สมสถานะที่เราได้ความเป็นเลิศเราได้สถานความเป็นเลิศยิ่งกว่านั้นเราได้โอกาสที่มา หาความเบิกบานให้เจ้าของหาความรู้ความฉลาดเจ้าของด้วยการพิเคราะห์พิจารณาเพราะสิ่งเหล่านี้คอยตอบสนองคอย รับรองสิ่งที่พระองค์ท่านตรัส เรื่องอะไรก็เป็นจริงอย่างนั้นหรือว่า มีข้อยกเว้นไม่มี ข้อยกเว้นเป็นธรรมชาติที่อยู่จ้อง รักษาเจ้าของปฏิบัติเจ้าของปฏิบัติเจ้าของเพื่ออะไรเพื่อให้อยู่รอดปลอดภัยปลอดจากภัยก็คือภัยอันใหญ่หลวงคือความเกิดแก่เจ็บแล้วก็ตายแล้วก็กลับมาเกิดอีก ไอ้ทุกข์เห็นเป็นภัยจากในภพชาตินี้มันเป็นของทิ่มแทงเล็กๆน้อยๆแต่ภัยอันใหญ่หลวงคือความเกิดเพราะไม่แน่ใจว่าเราจะไปเกิด สภาพไหนบ้าง สภาพที่ดีที่สุดก็คือเกิดมาเป็นมนุษย์นั่นก็ยังขนาดนี้แหละ ความเป็นเลิศเพราะอะไรเพราะมีโอกาสเสาะแสวงหามีโอกาสรีดพิษออกจาก จิตจากใจเพื่อที่จะ ยุติบทบาทของการเกิด ยุติบทบาทได้เพราะความได้กำเนิดเกิดมาเป็นมนุษย์นี่แหละ เพศอื่นสถานะอื่นอย่างสัตว์เดรัจฉานอย่างเทวดาเทวารักษ์ก็ไม่ใช่สถานะที่จะมาบำเพ็ญเพียรเอาคุณงามความดีตักตวงเอาธรรมสมบัติเข้าที่จิตที่ใจ มีมนุษย์คุณสมบัติของมนุษย์นี่แหละมีโอกาสเพราะฉะนั้นทั้งว่าเรียบเร่งขวนขวายตักตวงเอาประโยชน์ที่ว่าประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ประโยชน์ส่วนท่านส่วนเราประโยชน์ก็คือประโยชน์โทษคือโทษกลับกัน อย่าโทษมหันตโทษโทษมากโทษหนักโทษเบาก็อยู่ที่กำลังส่งเสริม ฝั่งบุญเหมือนกันล่ะจะหนักจะเบาจะมากจะน้อยก็อยู่ที่กำลังเสริมคือวิริยะอุตสาหะภาคเพียร เราถึงว่าถ้าใช้ความเพียรภาคเพียรเพียรละสิ่งที่ควรละก็คือละบาปเจริญในสิ่งที่ควรเจริญก็คือเจริญบุญ นั่นแหละลักษณะโอวาทคำสอนที่พระองค์ท่านก่อนจะปิดพระโอษฐ์ ก่อนจะปิดพระโอษฐ์พระองค์ท่านก็ตรัสเรื่องนี้แหละตรัสเรื่องความสิ้นความเสื่อมตรัสเรื่องความ มีความเป็น จากนั้นทั้งหมดจะรู้เท่าทันแล้วก็ปรงวางปล่อยวางสลัดหลุดนั่นเรียกว่าเป็นช่องทางของอริยภูมิ เป็นช่องทางของความประเสริฐเป็นช่องทางของความไม่วกวนมาเวียนว่ายตายเกิดให้ ทุกข์เข็ญเวียนภัยอย่างที่เป็นอยู่ ไม่มีข้อยกเว้นไม่มีกรณีพิเศษแต่ทำให้ถึงที่ธรรมานุธรรมปฏิปติ ธรรมที่เราประพฤติปฏิบัติธรรมย่อมให้ผลผู้ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมะนั้นๆก็คือ ความเป็นเลิศนั่นแหละ รับพร
หนทางแห่งพุทธาคือทางสายกลางอันเบิกบานให้อยู่กับคืนวันคือปัจจุบันอย่างตื่นรู้